บรรยากาศนะครับหลังฝนตกวันนี้พาเด็กๆมาปั่นจักรยานนะครับ ชมทุ่งนาแล้วก็ภูเขานะครับบริเวณ ด้านฝั่งทิศตะวันออกของจังหวัดแพร่นะครับ ก็ อากาศ แจ่มใส นะครับ ลมรื่นดี ฟ้าหลังฝน
ถึงห้าง
ระวังนะลูกขี่ไปแบบ
ถนนในภาคเด้อ
เบาๆหน่อยนะ ครับบริเวณตรงนั้นนะครับเป็น เทือกเขาที่ขวางกั้น ระหว่างจังหวัดแพร่นะครับบริเวณฝั่งด้าน อีกด้านหนึ่งน่าจะเป็นจังหวัดอุตรดิตถ์นะครับ ตรงโน้นก็จะเป็น ยอด นะครับช้างผาด่านนะครับ
จะฟูละ
ซึ่งเป็นยอดที่สูงที่สุด ที่ใช้เป็นจุดชมวิว นะครับของตัวเมืองแพร่หรือเป็นหลังคาเมืองแพร่ นี่นะครับบรรยากาศทุ่งนายามเย็นวันนี้นะครับ
หยุด
น้องเปิมปั่นจักรยานคันใหญ่แล้วนะครับจาก
หยุดดิปวดแขน
คันเล็กๆทุ่งนา
ปวดแขนมาไว้ในบนแล้ว
ยามเย็น ไหวไหม
พักก่อน
อ่าพักก่อนนะครับนี่ บรรยากาศนะครับ เมฆก็กำลังปกคลุม ภูเขาอยู่นะครับบริเวณฝั่งตรงโน้นก็จะเป็น บริเวณหลังธาตุนะครับกุญแจจะอยู่ฝั่งบริเวณตรงโน้นนะครับ นี่บรรยากาศนะครับทุ่งนา ด้านฝั่งทิศตะวันออกของหมู่บ้านน้ำชำ นี่นะครับลำเมืองครับอย่าลงไปนะลูกมัน เป็นไอยาฆ่าแมลง นี่นะมีนก นะครับเป็น บรรยากาศ ป่ะเดี๋ยวเราไปปั่นดูบรรยากาศด้านหน้าอีกครับป่ะ พร้อมหรือยังครับ ไป นี่นะครับตอนนี้ก็น้ำจาก ชลประทานนะครับบริเวณอ่างแม่ถางก็ไหลลงมานะครับหล่อเลี้ยงวิถีชีวิตของชาวบ้าน นะครับให้ได้มี พืชผลนะครับทางการเกษตร บ้านน้ำชำส่วนใหญ่ก็จะประกอบอาชีพเกษตรกรรมเป็นหลัก
ได้ก็
นะครับนี่ก็เป็นทุ่งนา ยามเย็นนะครับ
หลอกนี่ก็เลยหนาพิษภูเขาเลยอ่ะ
ไปนะครับตอนนี้ก็เป็น บริเวณสิ้นสุดนะถนนคอนกรีตซึ่งทำมาไม่ถึงหนึ่งเดือนนะครับนี่เป็น เขตรับผิดชอบขององค์การบริหารส่วนตำบลล่องฟอง อีกหน่อยน่าจะไปถึงนะครับตรงโน้น ก็มีหมู่บ้านนะครับมีบ้านอยู่ประมาณ สองสาม หลัง ครับเป็นบ้านที่เขาสร้างใหม่ ก็บรรยากาศนะครับค่อนข้างดีมาก ใครที่สนใจนะครับ ก็จะมีบ้านหนึ่งหลังนะครับที่ประกาศขายอยู่ด้านหน้านะครับ ราคาประมาณ หกล้านนะครับหาเจ้าของเขาประกาศขาย ไกลกับศูนย์ราชการ ใกล้กับ ศาลากลางจังหวัดแห่งใหม่นะครับก็ สนใจก็มาดูได้นะครับเดี๋ยวผมจะพา ไปดูนะครับสภาพบ้านก็ถือว่า นะครับบรรยากาศดีนะมีสระน้ำด้วย อยู่ด้านหน้านะครับ ระวังนะลูก นะครับบ้านหลังที่เขาประกาศขายนะครับ เป็นทรง นอร์ดิกหรือเปล่าไม่แน่ใจ นะพอดีเจ้าของเขาไปอยู่ที่ในตัวเมืองนะครับก็ ไม่มีคนอยู่ สร้างมาประมาณสองปีนะครับ สองสามปีหรือเปล่านี่จำไม่ค่อยได้ ครับอยู่แป๊บเดียว นี่ ก็เป็นบ้านของชาวบ้านอีกหนึ่งหลังนะครับ ที่อยู่บริเวณนี้ครับเขาก็เพิ่งขยายเขตไฟฟ้า อ่ามานะครับ ยังไม่ถึงปีได้นะครับเสาไฟฟ้าตรงนี้ นี่นะครับบ้านหลังนี้ครับประกาศ ขาย สภาพสวยงามมากครับ
ใหญ่มาก
นี่นะครับก็ใครที่สนใจก็
มีสระว่ายน้ำด้วยนะ
มีสระว่ายน้ำด้วยนะครับมาซื้อมาดูได้ นี่ก็จะเป็นหลังสุดท้ายของ หมู่บ้านนะที่อยู่ฝั่งตรงนี้นะครับ เป็นบ้านสวนเกษตร นะครับนี่บรรยากาศ ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ